เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป็นฉากสุดท้ายของ
บ่ทันนั่นนั่นน่ะ
ของพวกเรานะครับ <laughs> เป็นฉากสุดท้ายของพวกเราคงจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่แหละครับ ตอนนี้ เราได้รับเกียรตินำทางโดยกำธรแสนโพ ตากล้องของเรานะครับ แต่ว่าชาวบ้านนั้นหายไปแล้ว ซึ่ง เส้นทางตรงนี้รู้สึกเหมือนจะ ผ่านมาแล้วนะครับ หลงป่าใช่ไหมครับผม สารคดีเห็ดนะครับ ไงครับ ฝนกำลังจะมาครับ ตรงนี้เป็นเหวครับเหว เกือบตกแล้วครับเมื่อกี้นี่ เหว ตอนนี้ฝนเริ่ม ลงเม็ดแล้วครับ รู้สึกจะตกหนักตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ถ้ำ บนยอดภูนะครับ ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้มี มีถ้ำที่จะใช้หลบฝนได้
อ่าหาเห็ดลิ้นจือ
คือ
เอาไปรักษาพ่อ
กิกิโลละ
เอาไปทำยารักษา
กิโลละห้าล้านนะครับ
เอาไปรักษาท่านพ่อ อะไรบางอย่าง
เหมือนไปรบสมัยเวียดนามนะครับต้องหนีสงครามนะครับ เมื่อกี้ได้ยินข่าวว่าตากล้องถ่ายบ่ติดเลยว่าซั่นมื้ออื่นเอาใหม่
ลาออกมือได้
เนี่ยยังเสียเลย
เบิ่งกันเด้อครับได้ก็ได้ ครับ
ใส่
ครับละ
ยังใส่
เบิ่งกันเด้อ โอ้ยสุดยอดเมื่อยครับ คัด